จะเป็นคนถูกเลือกหรือจะให้ เราเป็นคนเลือกถ้าเรามีโอกาส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพูดคุยต่อเลยนะคะ กับหัวอกสาวๆสายฝอเนาะที่เริ่มต้น หรือคิดที่จะหาชีวิตในต่างแดน หนึ่งสิ่งเลยนะคะ เราจะเป็นคนถูกเลือก อืม อ่าหรือเราจะเป็นคนเลือกชีวิตของเราเองนะคะ มันไม่มีผิดมีถูกเนาะ ในคอนเทนต์นี้ก็ขอบคุณนะคะ มาจากเมืองไทยของเราเลยนะคะ ชีวิตการที่เขาเลือกอยู่เมืองไทยโดยที่ไม่มาเที่ยว หรือมาประเทศของสามี หรือบางครั้งบางคู่เนี่ยไม่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปี พอใจในสิ่งที่ได้นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเลือกนะคะ หลายๆคนเนาะ อันนี้ก็ดูหลายๆวิดีโอเช่นกันนะคะ บางคน อืม เมียฝรั่งคุยกันในเมืองไทย โอ้ ฉันแค่เป็นแฟน ฉันได้มาเที่ยวเมืองนอก และ โอ้ กลับมาทีนี่ไฮโซเลย ไอ้คนที่แต่งงานแท้ๆ อยู่เมืองไทยเป็นแฟนมา สี่ห้า ปี ทำไมไม่เคยคิดที่อยากมาอยู่ต่างแดน มาเที่ยวต่างแดน สามีไม่พามา เขามีเมียเหรอ เออ เขานั่นเขานี่เหรอ เขามีอะไรซ่อนเราอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำพูดที่ตบ เขาเรียกว่าตบ ไอ้ทำ ทำร้ายความรู้สึกกันนะคะ จริงๆแล้วชีวิตเนี่ยเราเป็นคนเลือก ถึงแม้เราจะเลือกอยู่เมืองไทยโดยที่ไม่มา เพราะเรามีภาระหน้าที่ อย่างน้องคนนึงเนี่ย เขามีลูกที่ต้องดูแล ลูกกำลังเรียนหนังสือ การที่จะมาเที่ยวหรือมาอะไรแล้วปล่อยลูกกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย ใครทำได้นะคะ ใครทำได้นะคะ อันมันมีเหตุผลแตกต่างของแต่ละคนนะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งคือข้อควรระวังนะคะ หนึ่ง เนาะ ฝรั่งแก่ฝรั่งหนุ่ม มันมีดีไม่ดีแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ทุกคนหวังเนาะ สำหรับเมีย ฝรั่งทางเมืองไทยเนี่ย หวังถ้าเราได้สามีมีอายุ หนึ่ง เขามีเงิน เขาไม่ต้องทำงานนะ เขามีโอกาสที่จะไปอยู่เมืองไทยได้ง่ายขึ้น นั่นคือความฝันของหญิงไทยนะคะ และหนึ่งสิ่งหนึ่ง เขาคิดเลยว่าฝรั่งแก่เนี่ยมีเงินแล้วมีบ้านแล้วมีสมบัติแล้ว อืม ฉันหวังสบายนะคะ อันนี้เนาะ ในตัวความคิดของยายจ๋าก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันในเมื่อก่อนนะคะ แต่พอปัจจุบันตัวเราไม่ได้ในตรงนั้น อืม เนาะ ตัวเราไม่ได้ตรงนั้นนะคะ ฝรั่งแก่ถ้าเขาได้การใส่ใจจากเรา ดูแลดี อืม ซื้อใจได้ เขาก็ทุ่มเทให้ทุกอย่างเพื่อเติมความสุขให้กับตัวเอง ด้วยเงินของตัวเอง การซื้อความสุข อ่า การที่ฝรั่งใช้เงินซื้อความสุข เนี่ย มันไม่ผิดพี่น้องคะ อ่า มันไม่ผิด หลายๆคนบอกว่าผู้หญิงไทยหน้าเงิน ใช่ เพราะเราต้องดิ้นรน เราต้องเหนื่อย เราต้องสู้ขนาดไหน กับชีวิตที่ผ่านมาที่เราไม่เคยได้รับ นะคะแต่เนี้ยนึ่งคือโอกาสนี่คือโอกาสพอเจอคนที่ให้ เราก็ใส่ใจ คนอื่นมองว่าโอ้โหยังกระทาสเลยเนาะทำให้ทุกอย่างนะคะคำนี้อย่าได้แคร์นะถ้าชีวิตวันนี้เราดีขึ้นนั่นคือสิ่งหนึ่งนะคะถ้าเราเลือกแล้วอย่าได้เสียใจกับสิ่งที่เราเลือกอ่าทีนี้มาย้อนมอง ฝรั่งหนุ่มกับฝรั่งแก่นะคะพอฝรั่งหนุ่มอ่ะเหมือนสามียายจ๋าเนี่ย ชีวิตในวันข้างหน้านะคะ เขาปลดเกษียณเนาะอันนี้คือเปรียบเทียบของตัวเองเลยนะสามียายจ๋าเนี่ยตอนนี้ห้าสิบปีเราอยู่ด้วยกันมาเนี่ยยี่สิบปีตั้งแต่สามีอายุสามสิบเขาต้องทำงาน เพราะเขาไม่มีเงินถุงเงินถังยอมรับนะคะเพราะคนแก่เกษียณแล้วเขามีเงินก้อนที่เขาเก็บแล้วเขาก็มีเงินเกษียณที่เขาทำงานจ่ายได้เป็นรายเดือนอันนั้นคือแนวคิดและการวางแผนของฝรั่งนะคะ สามียายจ๋าวางแผน ทำงานถึงหกสิบสอง เพราะอะไร เพราะสามีเริ่มงานเร็วเป็นเป็นคอนแทคสมัยก่อนเนาะพอหกสิบสองปั๊บเขาอายุงานสี่สิบห้าปี นะคะถึงเขาจะทำงานอีกสามปีเป็นหกสิบห้า ถึงหกสิบห้าเงินเดือนก็เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวเงินเดือนเกษียณนะเพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวนะคะในความรู้สึกของเขาคิดไว้เลยว่าที่รักฉันจะปลดเกษียณอีกสิบสองปีข้างหน้านะแล้วเราค่อยว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เลยถามสามีว่าถ้าเธอเกษียณเนี่ยเธอจะได้รับเงินเลยไหม สามีบอกว่าของเขาเนี่ยเขาจะได้รับเลยเพราะว่าเขาเนี่ยมันเป็นอายุงานของเขาเขาสตาร์ทเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อุ้มโอเคนะคะแล้วหลังเกษียณ ถามว่าคิดจะไปอยู่เมืองไทยไหมคิดจะขายบ้านขายช่องที่นี่ไหมในความคิดตรงนี้วันนี้ยังไม่ได้ออกอย่างนั้นนะคะแต่คำว่าขายบ้านที่นี่ไม่น่าจะมีเหตุผลเพราะเรามีลูกมีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะความคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสามีถึงเกษียณแล้วเราสองคนไม่ได้คิดที่จะอยู่เมืองไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็จะไปไปมาๆเพราะเรามองแล้วว่าลูกของเรานะคะ ลูกสาวที่เราเอามาถึงจะเป็นคนไทยก็ตามเนาะมีหลาน มีลูกชายนะคะ เขากลับไปใช้ชีวิตแบบเมืองไทยจริงๆไปทำงานเมืองไทยไม่ได้เพราะที่นี่ลูกสาวทำงานผู้ช่วยพยาบาลเขาก็ได้เงินเป็นค่อนแสนนะคะอืมเขาก็ support ตัวเองของเขาได้ขาดเหลือนิดหน่อยแม่ก็เสริมนะคะสำหรับตัวเขาคนเดียวในตอนนี้เนาะอ่านั่นคือสิ่งหนึ่งคือการวางแผนยายจ๋าอยู่กับฝรั่งเนี่ยต้องขอบคุณเลยนะได้การเรียนรู้ได้การวางแผนการใช้เงินการเก็บเงิน เนาะถึงเรามีน้อยก็ต้องให้มีเก็บยิ่งสามียายจ๋าเนี่ยคำว่า อ่าอะไรนะ credit card ไม่มีในสมองเรามีใช้มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแต่ทุกเดือนเราต้องมีเก็บเล็กน้อยนะคะก็ได้เรียนรู้มาจากเขาเนาะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากยืนยันและบอกทุกๆคนว่า ถ้าเราเลือกแล้วอย่าได้เสียใจแต่เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าเชื่อความรู้สึกของเรานะคะว่าอืมเราเลือกถูกหรือผิดเนาะเพราะว่าเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ย เวลาเริ่มต้นที่จะเลือกนะคะไม่มีหรอกแค่ฝรั่งคนเดียวอะคบฝรั่งคนเดียวอะมันคุยกับหนุ่มออนไลน์อืมอย่างอย่างเพื่อนยายจ๋าเนี่ยนะคะเปรียบเทียบยุบยกเลยหลายคนเนี่ยที่คุยอยู่เนี่ยหนึ่งสองสามหลายประเทศเลย เอเราไม่ได้รักการพูดคุยเปิดเผย ถามเลยว่าใครให้ได้เออแล้วใครมาหาเราเขา support เราได้แค่ไหน อ่าเขาทุ่มเทเราได้แค่ไหนมันไม่ใช่ผิด ฝรั่งเขาแฟร์ถ้าคำว่าแฟนนะคำว่าแฟนหรือว่าการพูดคุยในออนไลน์เนี่ยดีไม่ดีเขาก็คุยหลายคนเช่นกันนะหนึ่งถ้าเขารักเราจริงๆเขาต้องยอมทุ่มเทเพื่อที่จะกักให้เราอยู่กับเขาเพียงคนเดียว อ่าบางคนนะคะเหมือนหลอกอ่ะ เหมือนหลอกอ่ะทุ่มเทเต็มที่เลยเออแกเนี่ยดูมีเงินมากเลยแต่งตัวหรูดูสะอาดดูดีนะผู้ดีเลยตางามนะคะอ่าสุดท้ายสรุป พอแต่งงานมา บ้านก็ไม่มีอยู่บ้านเช่า อ่า โอเคเขามีเงินเดือน นะคะเขามีเงินเที่ยว เพราะอย่ายึดติดเพียงแค่ว่าฝรั่งแก่มีทุกอย่างนะคะพี่น้องคะบางคนเขาใช้ชีวิตแบบสบายๆ หลั่นล้าชอบเที่ยว ไม่เก็บเติมความสุขให้กับตัวเองนะคะเนาะมีนิดมีหน่อยให้ลูกให้เต้าที่เขามีอันนี้คือความจริง บางคนแทบไม่มีบ้านเลยบางคนไม่มีเงินติดบัญชีด้วยซ้ำมีแค่ใช้เดือนต่อเดือน นะคะอืมมันก็อยู่ที่บุญวาสนาบางคนเนี่ยฝรั่งเข้าไปเมืองไทยอย่าลืมว่าหนึ่งปีเขามี holiday เขามีเงินก้อนเขามีโบนัสนะคะแค่โบนัสกับโบนัสเนี่ยค่าตั๋วใช่ไหมมันยังเหลือ กับเงิน holiday เนี่ยไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมันเลิศหรูแล้วนะ <laughs> เลิศหรูแล้วนะเพราะฉะนั้น การแต่งตัวเลิศหรูหรือ การเที่ยวเมืองไทยแบบสปอร์ตเนี่ยสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยมันฟันธงไม่ได้มันอยู่ที่บุญวาสนาหรือตอนที่มาอยู่กันจริงๆนะคะนิสัยแท้ของฝรั่ง บางคนอาจจะหลอกลวงเราได้ ในช่วงแรกๆนะคะแต่บางคนเขาก็จะเปิดเผยแต่ส่วนมากเลยนะพูดตรงๆนิสัยฝรั่งเนี่ยยายจ๋ามองว่าเขาเป็นคนเปิดเผยมากกว่าถ้าไม่เจอคนตอแหลจริงๆเอาจริงๆอืมเขาจะคนเป็นคนเปิดเผยในความรู้สึกพูดตรง นะในความรู้สึกของเขาเลยอ่าหลายๆคนอาจจะมองว่าอ๋อก็เพราะเขามีเงินนี่อืม ยายจ๋ามองว่าไม่เกี่ยวนะมองว่าไม่เกี่ยวมันเป็นนิสัยที่เขาคิดอะไรพูดออกไปแบบนั้นเนาะในมุมนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อในเซนส์ของตัวเอง ถ้าเราเลือกนะบางคนมีมีฝรั่งคุยกันสามคนทีนี้ เปรียบเทียบแล้วเลือกคนที่แต่งงานมาสุดท้ายยังพูดกับยายจ๋าเลยว่าเออหนูเลือกผิด นะพอมาอยู่ด้วยจริงๆแต่มันแต่งงานมาแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถอยหลัง นะคะการทดลองหรือสิ่งที่จะเห็นแย่ๆมันอาจจะข้ามไปหนึ่งปี <laughs> สองปีก็ได้นะคะเออแต่ถ้าเกิดเรารู้ในช่วงระหว่างคบกัน แค่เป็นแฟนกันมาเที่ยวครั้งนึงรู้สึกแล้วไม่ใช่ฉันถอยหลังอันนั้นมันยังไม่สายไง อันนั้นมันยังไม่สายนะคะเนาะแต่ถ้าได้แต่งงานมาแล้วเนี่ย ส่วนมากนะคะถ้ามาอยู่ประเทศนอกแล้วถ้าคุยกับยายจ๋ายายจ๋าจะบอกเลยว่าสู้ งานคือคุณค่าหลักค้ำประกันของตัวเองถึงแม้เราไม่ได้อะไรจากผู้ชายคนนี้แต่เราก็ได้เขาเป็นใบเบิกทาง คนเสียเงิน ทำอะไรนะการเดินทางเพื่อที่จะมาทำงานเสียทาง กรมแรงงานมากมายเขายังยอมเสียแต่เรามาได้แล้วเราก็ต้องลุยนะชีวิตดีไม่ดีมีสังคมออกมาแล้วเราก็อาจจะได้เจอคนดีก็ได้หลายคนก็ผ่านพ้นมาได้นะทุกคนมาใหม่มีปัญหาแน่นอนนะคะไม่ว่ากับครอบครัวแม้กระทั่งกับสามีแต่พอเราทำงานได้ เนาะด้วยตัวเองมันจะมีทางออกเพราะปัญหาใหญ่ของคนไทยมาใหม่ก็คือเงิน นะคะครอบครัวเนาะที่ฝรั่งรับไม่ได้ทั้งหมดแต่เราเนี่ยมันแบกรับมาแล้วนะคะเนาะบางคนโชคดีเขายกให้เขารับได้ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่เขาให้ได้เราบริหารได้อันนั้นมันก็มีความสุขไปนะเพราะฉะนั้นเนาะไม่ว่าเราเลือกอะไรนะคะเพราะเราเป็นคนเลือกแล้ว จงภูมิใจจงพอใจนะคะอืม ถ้ามันไม่ดีเราก็ก้าวเดินต่อไปเนาะทุกปัญหามีทางออกนะคะเพียงแค่เราไม่กดดันตัวเองจนเกินไป เนาะนี่คือหัวใจสำคัญของชีวิต สายฝอ คุณมีโอกาสถ้าคุณมีโอกาส ได้เลือกนะขอให้คุณเลือกด้วยหัวใจเนาะเลือกด้วยหัวใจเลือกด้วยความรู้สึกเลือกด้วยคนที่ support ดูแลเราได้ให้มันพอดีถึงแม้ไม่มากแต่ชีวิตเราดีขึ้นก็จงขอบคุณตรงนั้นเอาแค่ตรงนั้นก่อนนะคะและเอาความดีสู้เนาะ เอาความแข็งแกร่งโชว์นะคะเอาคุณค่าของเราเนาะให้เขาเห็นว่าเราไม่ใช่ของตายยังไงยังไงชีวิตเราก็อยู่ได้อย่างมีความสุขในทุกๆที่นะคะพี่น้องคะเลือกที่อยู่เมืองไทยจงดีใจที่เราเลือกได้นะคะเลือกที่จะมาอยู่เมืองนอกก็ต้องยอมรับสภาพ ที่ต้องเจอนะคะมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่ฝันนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังวิดีโอเนาะรับชมวิดีโอยายจ๋าจนจบแล้วคอยเป็นกำลังใจเสมอมาค่ะอีเจลทำงานก่อนนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ มุมนี้เป็นมุมพูดคุยสบายๆนะคะ ไม่มีคนเดินด้วยเนาะ <laughs> สู้กันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ นับวันถอยหลังใกล้ไปเมืองไทยแล้ว